ลืมของว่ะ ปิดไวเลสหรือยัง เอายัง
อุ้ยพูดอะไรไปมั่งก็ไม่รู้
ไปเยอะแล้วใครพูดอะไร
พรุ่งนี้ก็จบแล้ว
พรุ่งนี้มีฉากต่อสู้กันใช่ไหม
อะไรนะ
จบแล้วนี่
ฉากต่อสู้
เนี่ยเพิ่งไปถ่ายถ่ายมีคลิปมาแบบ ยืนบนอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็นแบบโอ้ลอยตัวอะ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 ฆ่ากันตลอดเวลา
เออเออ
ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเลย
เขาถ่ายตอนจบไปแล้ว
ถ่ายตอนจบบทยังมาไม่หมดเลย
เอ้า
นั่นน่ะสิคนคิดว่าคนทำอะไรไปก็
มีใส่ ใส่แนนนี่ไหมเนี่ย
ฮะ
จะมีใส่ชุดแนนนี่ปะ
ถามดิถาม
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าต้องใส่หรือเปล่า
ตัว ไม่รู้เลยจะตัว
เนี่ยกล้องเรานี่
หน้ามืดแล้วนะ
หน้ามืดแล้ว
แล้วคนเนี้ยยังไงเนี่ย
นิ่งนิ่ง
ถ่ายวิดีโอดิ
เมื่อวานว่าจะแซวเฟิร์นในไอจีที่บอกว่าตอบมาว่าขาโหดอะตอนแรกว่าจะพิมพ์ไปแล้วว่าอ๋อไม่ใช่ขาโกกเหรอกลัวกลัวกะว่าอุ๊ยงอน
นึกว่าขาโกง ว่าแล้ว พิมพ์ไปแล้วไงเพิ่งคิดได้ว่าเอ้าต้องต้องมีใครสักคนแน่ๆเลย
ใช่งอนแน่ งอนแน่เลยอะลบไม่เอาดีกว่า <laughs> งอน
อุ้ยคนจะเลิกฆ่าสัตว์แล้ว พี่กิ๊กบอกว่ามันอยู่ที่เจตนามันจะเป็นบาป
โอ้โหเฟิร์นจะเลิกฆ่าสัตว์
แต่เฟิร์นก็ตีตีอะเฟิร์นก็ตี
ขา มีดูดิมีแต่ตุ่ม เห็นไหมเห็นไหม
เข้าปาก
ถั่วต้มดื้อปะ
กัดเจ็บสุดๆใบพลู
ไม่กลัว
ไปพูดตกกระป๋อง
หัวเน่าทิ้งไปแล้ว
โอ้
คิ้วอะคิ้วยังอยู่ไหม
โหแรง
คิ้วยังอยู่ไหม
เราเล่นเราเล่น
ใจร้ายอ่ะ
คิ้วยังอยู่ล้างไม่ออกไม่น่าไปแกล้งมันเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ทีนี้ขี้เหร่เลย เอาไม่ออกจริง
น่าสงสาร
นะเงี้ยว
ชดเชยตัวเองอะเลยไม่มีคิ้ว
แม่กิฟ
เออ เออ
เอ้ามันนั่งบังแสงเมื่อกี้
ๆเพราะว่า
เห็นเหรอพี่นิด ตัวเอง กล้องดีหรือว่าฝีมือดี
ใส่
โอ้โหชง
ขอดูหน่อยดิราคาคุยพี่นิ้งตะเกีย
ไม่อยากให้ดูเลย ไม่อยากให้ดูเลย
ขอดูหน่อย กดจังเลยขอดูหน่อยนิดนึง
มือสมัครเล่น มือสมัครเล่น
ไม่อยากให้ดูเลยอะ